ค่ะ ชื่อพนาวันธรรมดาค่ะ
ครับคุณแจนมาสักคิ้วกับอาจารย์มัลลิกาไม่ทราบว่าคุณแจนทราบข้อมูลจากที่ไหนครับ
ทราบทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ดูในเน็ตนะคะ
ฮะแล้วเรื่องการให้บริการความสะอาดเป็นยังไงบ้างครับ
ที่นี่สะอาดมากค่ะ
แล้วเจ็บไหมฮะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ อาจารย์มือแบบเบามากอะค่ะ ตอนทำนี่หลับไม่คือไม่
และ ครับ หลับสบายเลย
หลับสบายเลยค่ะไม่รู้สึกถึงความเจ็บเลยอะค่ะ
ฮะ และผลงานที่ออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
ถูกใจมากเลยค่ะ อันนี้มาครั้งที่สองแล้ว
อ๋อก็คืออันนี้มาสักกับอาจารย์ครั้งที่สองใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ เมื่อปีที่แล้วมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ แล้วปีนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่ง
ครับก็คือถูกใจผลงานก็เลยกลับมาใช้บริการอีกทีใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ให้คุณแจนฝากถึงผู้ที่สนใจอยากสักคิ้วกับอาจารย์มัลลิกาหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ที่นี่นะคะคือ มาแล้วประทับใจอะค่ะสักแล้วเป็นธรรมชาติมากแล้วก็ไม่เจ็บเลย ก่อนหน้านี้ก็คือศึกษาหลายที่มีคนบอกว่าการสักคิ้วเจ็บมากร้องไห้น้ำตาไหลแต่ที่เนี่ยไม่เลยค่ะ
ครับ ฮะ ครับ
มานี้ก็คือ คุณครูมือเบามาก แล้วก็สักก็ผลงานออกมาก็คือประทับใจจริงๆกลับมาแล้วครั้งที่สอง
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณแจนมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอับคุณมากค่ะ
สวัสดีคร บ